สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับพี่น้อง หวดหนึ่งเขาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับมน หนึ่งพักครับมื้อนี้ ตามด้วยผักกะหล่ำดอกเนาะ หมักเขือพ่วงมะเขือแข้งกันละครับหมักโง่เหี่ยวผักกาดมุ่นละครับมีผักอีหยังก็ใส่ลงไปเมื่อครับพี่น้อง สิหนึ่งปลาละครับพี่น้องผักมันหลายโพดผักขมพุ่นน่ะผักกาดดอกมุ่นนั่นผักขมมุ่นนั่นโอ้ยครับก็เลยมาหนึ่งผักไว้ส่วนหนึ่งก่อนพี่น้องบาดนี้จังมาเอียบป่าเนาะภาษาอีสานว่าเอียบป่าภาษาไทยเพิ่นก็ถือว่าหมักป่าจังซี่นะครับเนาะหมักใส่เกลือธรรมดาเลยครับกับผงนัวครับพี่น้อง เน้นๆนัวๆไว้ เน้นๆรสชาติที่ออกไปหาเข้มๆไปจักหน่อยครับพี่น้องหนึ่งปลาชุดนี้เนาะได้ปลาขาวมาแล้วครับพุ่น แพแล้วก็บังย่างดีแล้วครับเนาะ มักจังใดให้นัวก็มักใส่เกลือหลายๆแหละครับแล้วผงชูรสเนาะผักก็ที่เริ่มสุกแล้วครับที่หนึ่งได้หวดหนึ่งเข่าไว้ครับพี่น้องปิดอีกที่หนึ่งบาดนี้ก็สิมาเตรียมปลาครับ แมงลักใส่รองพื้นลงไปครับพุ่นน่ะเอา ไผ่ตู้ล่ะครับใส่ร่องลงไป ใส่ร่องเรียบร้อยแล้วก็เลี้ยงตัวปลาลง หรือสิเอาใบผักอีตู้เป็นดอกๆหอมๆเอาใส่ในปลาก็ได้ครับให้มันเป็นละอุข้างในหอมๆครับเมนูเร่งด่วนครับมื้อนี้เลิกงานมาสิทุ่มสองทุ่มแล้วครับยังไม่เห็นแนวกินพี่น้องเมืองต้นผักกาดดอกหอมดูแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง ต้นบักใหญ่เลยครับพี่น้องผักกาดดอกดอกกะใหญ่อันนี้ก็เป็นต้นเนียงก็ครับต้นหอมเป็นนั่นที่เพิ่นผัดนั่นแหมผมบ่จักชื่อมันเนาะครับเนาะ <laughs> พุ่นนะครับเฉพาะผักกับหนึ่งป่านี่ ถาดหนึ่งหนึ่งป่าตั้งหากก็อีกหวดหนึ่งครับพี่น้องเอาอันนี้สุกแล้วครับบัดนี้สุกแล้วผมสิได้ขอ เอาผัก <laughs> ยังก็ผักขมผักโขมผักโขมไหมครับผักขมบ้านเฮาแหมหนึ่งอีกก้อนพี่น้องปุ้ยงานนี้ครับผักล้วนๆเน้นผักครับพี่น้องก็ดีได้ตำแก้วครับบาทนี้หนึ่งผักเรียบร้อยแล้วครับเปิดอีกที่หนึ่งเข้าก็สิเอาแก้วมาขัวครับพี่น้อง นะครับเมนูเลี้ยงด่วนมื้อนี้อุ้ยครับจังได้กระแสบแน่นอนครับมื้อนี้เอาผักสุกเรียบร้อยครับมาข้างอันนี้ต่อเลยครับบาดนี้ข้างหม้อหนึ่งปลาไว้แล้วมาเปิดหม้อหนึ่งผักมาเกิดหวดหนึ่งผักครับปะโถ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องพูดน่ะอู้ยอายโทษโทษเลยผักหอมปกหนาครับผักกาดโอ้ยพูดน่ะครับพูดน่ะผักกะหล่ำดอกโอ้ยสุดยอดแล้วครับแล่มาเบิงพริกกระเทียมนะก็หอมแดงครับพี่น้องคั่วบาดนี้ครับสิเอาไปคั่ว มาเปิดเบิ้งหม้อหนึ่งซึ่งหนึ่งปลาอีกครับพี่น้องโอ้มันเป็นแต่กินบ่ล่ะครับพี่น้องสุกแล้วครับบาดนี้สุกพร้อมกันบาดนี้เหลืออย่างเดียวอย่างที่เหลือแต่ขัวพริกครับพี่น้องขัวบักพริก ตลบซ้ายตลบขวา เคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาครับพี่น้องสั้นโดนโลกระสุกครับ มื้อนี้เป็นเมนูเร่งด่วนเอาใส่ครกตามครับบัดนี้ครับ ตำซี่หาเทียปอกปอกปอกมีพริกเรียบร้อยเลยครับได้แจ่วแล้วเด้อครับพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วครับบ่ทันใจปานใดเป็นบ่เออนี่แหละครับเฮ็ดให้ทันใจเลยเอาจัดผักลงมาบัดนี้ครับผักหลายโพดมื้อนี้ครับบักเขือพ่วงบางหยังก็สุกโอ้ยผักเปื่อยสุกดีแล้วครับพี่น้องพุ่นน่ะ ขีบน้ำกับบ่ทันเอ้ยพุ่นน่ะ ผมว่าเมนูนี่เป็นเมนูที่เร่งด่วนเลยก็ถือว่าเป็นเมนูอีสานบ้านนาที่แซ่บที่สุดครับสำหรับผมพุ่นน่ะพี่น้อง ผักกับเปื่อยเปิดเอาเปล่ามาดูบัดนี้ใส่ถาดมาล่างลงมาครับข้าวเหนียวก็ฮ้อนแจ่วก็สุกแล้วบัดนี้เป็นจังไดครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ครับ